สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในช่องอวยนิยายว๊าย อุ๊ยวันนี้แบบลูกสาวหวานหวานปะ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแต่งตัวอย่างนี้ แต่ก็โอเคนะคะ วันนี้นะคะจอจอก็จะมารีวิวนิยายเรื่องแสงตะวันในฟ้าสีเทา เย่ปกติแล้วเนี่ยเราจะรีวิวแต่นิยายที่เป็นชุดๆ ต้องซื้อแบบเยอะๆเล่มอะไรอย่างเงี้ย2-3เล่มอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เป็นนิยายเล่มเดียวจบนะคะ ความพิเศษก็คือหนามากจำนวนหน้าเนี่ยก็ประมาณ 592 หน้า เกือบ 600 หน้าทุกคน ราคา 429 บาท ใช่ของสำนักพิมพ์เอเวอร์ไวนะคะ คนเขียนก็คือคุณเปยโมถิง คนแปลเนี่ยคุณเทีย แล้วก็ภาพหน้าปกนะคะเฮยจือมางหูนั่นเอง ทีนี้เห็นเล่มมันหนาขนาดนี้จำนวนหน้ามันเยอะขนาดนี้ใช่ปะจอจอเนี่ยเอานำไปชั่งน้ำหนักมา ปรากฏว่ามันหนักตั้ง 726 กรัมไหนทุกคน เกือบกิโล คือก็ว่าแต่แบบอ่านข้อมือแทบแตกอะ เรื่องนี้นะคะ แสงตะวันในฟ้าสีเทาจะบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่เคยคิดจะสนใจจะซื้อมาอ่านเลยเพราะแบบมันเป็นแค่เล่มเดียวจบอะเนาะถ้ามีตังค์หรือถ้าว่างก็ค่อยซื้อมาอ่านก็ได้อะไรเงี้ยก็ไม่ได้เอะใจไม่ได้อะไรแล้วก็ผ่านไปนานมากเกือบจะครบปีแล้วนะหลังจากที่มันออกมาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะทีนี้ก็มีคนมารีวิวใน Twitter ว่าเรื่องนี้นิยายดีมากเลยนะเนื้อเรื่องดีมากเลยนะทำไมถึงไม่ mass ทำไมไม่มีใครอ่านหรือว่ามีใครมารีวิวอะไรเงี้ยเราก็แบบชอบความท้าทายก็เลยลองซื้อมาอ่านดูผลปรากฏว่า นั่งร้องไห้เหมือนหมา ทุกคนมันดีมาก คือมันไม่ได้ดีแบบดีสุดชีวิต แล้วก็คือจะว่ายังไงดีปกติเนี่ยพล็อตเรื่องอะเนาะเวลาอ่านนิยายอะมันจะมีขึ้นมีลง ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ปะแต่ทีเนี้ยพล็อตของเรื่องเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ทุกคน มันเป็น curve ค่อยๆลง curve ค่อยๆขึ้น ค่อยๆลงค่อยๆขึ้น มันไม่มีแบบขึ้นสุดดิ่งสุดหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าเรื่องเนี้ย curve จะลึกนิดนึง จะลงมันลึกลึกลึกนิดนึง เพราะว่ามันสุดมาก ถ้าใครชอบอ่านแนวชีวิตนะนิยายเรื่องนี้เป็นแนวชีวิตนะคะ เป็นแบบแนว slice of life เป็นแนวแบบว่าสู้ชีวิต เป็นแนวแบบต่อสู้เพื่อการอยู่รอดในสังคมที่บางทีก็โหดร้ายกับเรา บางทีก็ไม่มีใครใจดี สู้กับโชคชะตา feel นั้น แล้วเรื่องนี้ตัวเอกของเรานะคะ ก็คือลู่ฉงจะบอกว่าเป็นคนที่เก่งมากสู้ชีวิตมาก แข็งแรงมาก สุดยอดทุกอย่าง คือเราอ่านแล้วเรารู้สึกแบบประทับใจเขามาก เรื่องนี้อ่านเราก็ร้องไห้ไปด้วย มันมีหลายซีนหลายฉากที่เราอ่านแล้วรู้สึกว่าแบบสะท้อนใจแล้วก็สะเทือนใจไปกับมันนะคะเล่าเรื่องย่อให้ฟังแล้วกันว่าเป็นยังไง ลู่ชงนะคะ เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง เรียกได้ว่าบ้านนอกเลยแหละ เพราะว่าอยู่ตามป่าตามเขาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นชนเผ่าที่มาอยู่รวมตัวกัน แล้วก็ทั้งหมู่บ้านนั้นอ่ะใช้แซ่ลู่เหมือนกันทั้งหมดเลย ในบ้านเนี่ยมีย่าลู่กับพ่อย่าเนี่ยมันเป็นแม่หมอประจำหมู่บ้าน ที่เวลาใครป่วยใครเจ็บใครอะไร หรือสักอย่างที่เกี่ยวกับเชิงไสยศาสตร์อะย่าคนนี้จะเป็นคนทำให้ แล้วก็มีพ่อเนี่ยตาบอดข้างหนึ่งก็อยู่แบบรันทดจริงๆแล้วเหมือนจะมีแค่3คนอะที่อยู่ในบ้านแต่ปรากฏว่ามันมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเหมือนกันที่อยู่ในบ้านแต่ว่าถูกขังเอาไว้ก็คือแม่ของลู่ฉงตอนแรกลู่ฉงก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ต้องถูกขังเอาไว้แต่ว่าพออยู่ไปไปมาพักหนึ่งเนี่ยมันจะมีเรื่องราวที่ทำให้เรารู้ว่าทำไมแม่ถึงถูกขังแต่ว่าน้องไม่ได้รู้เพราะมีคนบอกนะแต่มันเป็นเพราะตอนที่โตขึ้นเรื่อยๆเหมือนก็เริ่มเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่ของเขาเดิมทีเขาเข้าใจว่าแม่เขาอาจจะแบบสติไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่สักพักหนึ่งก็เริ่มแบบเอะใจแต่ก็ไม่กล้าสันนิษฐานความจริงนั้นออกมาว่ามันคืออะไรมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าแม่เนี่ยขอความช่วยเหลือจากลู่ฉงให้ลู่ฉงเนี่ยไปแจ้งความลู่ฉงไปอยู่หน้าสถานีตำรวจและกำลังจะแจ้งความแล้วแต่จู่ๆก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าถ้าเราแจ้งความไปแล้วเนี่ยเราก็จะไม่มีแม่สิคือเขายังอยู่ในความคิดที่แบบว่าครอบครัวเนี่ยจะต้องมีพ่อมีแม่มีลูกเขากลัวแบบว่าถ้าสมมติว่าตำรวจมาช่วยแม่ไปเขาก็จะกลายเป็นคนไม่มีแม่เขาก็เลยเหมือนปล่อยให้มันไปตามยถากรรมอะ feel นั้นถัดจากนั้นมาหลายปีจนตั้งแต่ประถมเนี่ยจนขึ้นมัธยมปลายเนี่ยลู่ชงเนี่ยก็มีน้องสาวมาคนหนึ่งเพิ่งได้อายุได้ขวบหนึ่งเองมั้งประมาณนั้นมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยก็มีคนในหมู่บ้านเนี่ยมาบอกลู่ชงว่าที่บ้านเนี่ยเกิดเรื่องแล้วให้รีบกลับไปพอไปถึงเนี่ยก็เลยเจอว่าแม่เนี่ยหลุดออกมาจากห้องนั้นแล้วก็ใช้มีดอิโต้ฆ่าย่ากับพ่อตายทั้งคู่เลยส่วนตัวเองก็ไม่ได้หนีไปไหนนะตัวเองก็นั่งคูอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนทั้งหมู่บ้านก็ถามลู่ชงว่าจะเอายังไงต่อไปตอนนี้น้องก็แค่เด็กอายุ17อะแล้วก็ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตต่ออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเขาก็ทำงานทุกอย่างได้หมดเลยนะแต่แค่ว่าเขายังมีอีก2ชีวิตที่ต้องดูแล1ก็คือน้องสาวเขา2ก็คือแม่แล้วคนในหมู่บ้านอะเหมือนไม่เต็มใจให้เขาอยู่หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง feel ว่าไปอยู่ที่อื่นเหอะอยู่ที่นี่มันคงไม่มีอะไรดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เลยให้ตังค์มา300หยวนน้องก็เลยอุ้มน้องแล้วก็จูงแม่เดินทางไปอยู่เมืองอื่นด้วยกัน3คนหลังจากนั้นนะยิงยาวชีวิตลำบากมากต้องแบบหาห้องพักอยู่ออกไปทำงานอุ้มน้องไปด้วยเพราะว่าแม่ก็กลายเป็นคนสติไม่ดีแล้วหลังจากที่ฆ่าย่ากับพ่อตายเนี่ยเขาก็สติไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องให้อยู่ที่ห้องน้องอ่ะก็เด็กมากก็ให้แม่ดูแลไม่ได้ตัวเองก็เลยต้องแบกน้องไปทำงานด้วยแบบนั้นอ่ะคือเป็นชีวิตที่แบบว่า ทุกคนความรันทดของคนคนหนึ่งอะเนาะมันมีตัวละครหนึ่งจริงๆแล้วเป็นตัวละครที่โผล่เข้ามาตั้งแต่ตอนที่ลู่ชงอะยังอยู่ในหมู่บ้านเขาชื่อว่าหลินชวนไปหลินชวนไปเนี่ยเป็นน้องชายของพระเอกเราพระเอกชื่อหลินจินนะคะเป็นพี่ชายของหลินชวนไปแต่ทีเนี้ยมันก็มีเรื่องราวที่ทำให้สองคนเนี้ยได้เจอกันหลินชวนไปเนี่ยเคยเจอลู่ชงตอนที่ไปทัศนศึกษาแล้วขาแพลงแบบบาดเจ็บอะไรเงี้ยแล้วลู่ชงอ่ะก็เลยช่วยไว้พอหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนก็แบบก็จำหน้ากันได้อะไรเงี้ยแล้วบังเอิญที่ว่าลู่ชงอ่ะไปทำงานขนของย้ายบ้านให้หลินชวนไปพอดีก็เลยทำให้สองคนนี้ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งทีนี้หลินชวนไปเนี่ยค่อนข้างประทับใจลู่ชงมากก็เลยอยากจะเป็นเพื่อนกันแต่ว่าลู่ชงเนี่ยไม่เชิงว่าไม่ได้สนใจแต่หมายถึงว่าแบบใช้ชีวิตปกติแล้วก็ทำให้หลินชวนไปรู้ว่าเขา กับหลินชวนไปเนี่ยไม่เหมาะที่จะเป็นเพื่อนกัน คือด้วยไลฟ์สไตล์ชีวิตด้วยฐานะด้วยอะไรก็ตาม มันเป็นเพื่อนกันไม่ได้อะไรเงี้ย ตอนนั้นหลินชวนไปโกรธมาก ก็เลยเหมือนทำไมเธอถึงดูถูกน้ำใจฉันขนาดนี้ทำไมถึงดูถูกความจริงใจของฉันที่อยากจะเป็นเพื่อนกับเธออะไรเงี้ย พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย แต่ว่าคนที่ติดต่อดันเป็นหลินจิน เพราะว่าหลินจินอะจำหน้าลู่ชงได้ ตอนครั้งแรกที่เขาเห็นลู่ชงอะเขารู้สึกว่าเขาเห็นประกายความมีชีวิตชีวาในตัวคนคนนี้แล้วแบบเขาค่อนข้างรู้สึกว่าถูกใจฉันถูกใจคนคนนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ไม่ได้กระโตกกระตากมาก ทีเนี้ยหลินจินเนี่ยเขาเป็นคุณชาย บ้านเนี่ยรวยเพิ่งมารวยตอนหลังแล้วก็มีตังมีอะไรอย่างงี้ใช่ปะเขาเป็นคุณชายที่มีชื่อเสียงด้านความเจ้าชู้มาก ใครที่เขาควงไว้เนี่ยแค่ไม่กี่เดือนก็โดนสลัดทิ้งตลอด พอหลังจากที่เขาเนี่ยมาถูกใจลู่ฉงใช่ปะแต่เขาก็ไม่ได้กระโตกกระตากจะจีบหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ค่อยๆมีวิธีเข้าหา มีวิธีเข้าหาจนกระทั่งลู่ฉงเนี่ยค่อยๆรู้สึกกับคนคนนี้ไปด้วย ตอนแรกก็เห็นว่าเป็นเพื่อนกัน เห็นว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย พอหลังๆมาเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่แหละ ฉันไม่ได้คิดกับเขาแค่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่ว่าน้องเนี่ยมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองกับน้องสาวกับแม่ที่เป็นบ้า ก็เลยทำให้ต้องแบ่งเวลาในการใช้ชีวิต คือน้องแบ่งเวลาในการใช้ชีวิตเก่งมาก ทั้งเวลาในการทำงาน ทั้งเวลาในการเลี้ยงเด็ก ทั้งเวลาในการดูแลแม่อะไรอย่างเงี้ย พอยิ่งโตขึ้นน้องก็โตขึ้นใช่ปะแม่เนี่ยก็เหมือนแบบสติเริ่มดีขึ้น แต่เหมือนประมาณว่า คือเขาไม่ได้เสียสตินะ แต่เหมือนแบบปัญญาถดถอยกลายเป็นเด็กคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ลู่ชงอ่ะก็ดูแลแม่ปกติไม่ได้มีอะไร จนกระทั่งว่าหลินจินกับลู่ชงเนี่ยเขาก็คบกัน พระนางเนี่ยเขาก็คบกัน ทุกอย่างก็ happy ดีมาก หลินจินเนี่ยถึงขั้นว่าพาลู่ชงเนี่ยไปฝากตัวทำงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องทำงานหนักมากเกินไปแล้วร้านนั้นอ่ะก็ได้เงินเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีเรื่องราวต่างๆนานาเกิดขึ้นมากมาย อ่านไปด้วยความระแวงอ่ะ get ปะเพราะเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันดราม่าแน่นอน ซึ่งถามว่าดราม่ามากไหมเราว่ามันก็ดราม่ามาก สุดไหมก็สุด แต่ทีเนี้ยด้วยตัวเนื้อเรื่องด้วยตัวเส้นเรื่องอ่ะมันทำให้รู้สึกว่ามันไม่ดิ่งลงอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมคือมันค่อยๆ curve ลงไปแล้วเราก็ไปถึงจุดต่ำสุดในชีวิตน้องพร้อมๆกับน้อง โดยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมาขนาดนี้เลยเหรอวะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราอ่านแล้วเราจำไม่ได้ว่าบทที่เท่าไหร่ แต่เราอ่านแล้วรู้สึกว่าจุดตรงนั้นน่ะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดในชีวิตน้องเลยนะ คือมันแย่มาก เพราะว่าอันนี้ถือว่า spoil เลยนะ เพราะว่าหนึ่งน้องกับพระเอกเลิกกัน เขาเลิกกันเพราะว่าพระเอกต้องไปเรียนต่อต่างประเทศ พระเอกก็เลยบอกเลิกน้อง น้องก็เลยแบบช็อกมาก คือด้วยความที่ว่าพระเอกเป็นรักแรกของเขา เขาก็เลยแบบ เอ้ย ฉันทำผิดอะไร ฉันนู่นนี่อะไร เขาเหมือนจะฟูมฟายนะ แต่กระทั่งว่าเขาเริ่มมองเห็นความจริงแล้วว่าจริงๆแล้วเขากับพระเอกก็ไม่ได้เหมาะสมกันเลย เขาก็เลยเหมือนแบบยอมลามือไป ยอมที่จะถอยออกมา แล้วก็พยายามใช้ชีวิตปกติ แต่จริงๆแล้วเขาก็เศร้ามากนึกออกใช่ไหมทีนี้แมตช์ที่2ด้วยความที่ว่าแม่เสียสติ แล้วก็ปัญญาเริ่มถดถอยอะไรอย่างเงี้ย จู่ๆก็ผอมลง ผอมมานานแล้วลู่ชงพยายามทำงานเก็บตังค์เพื่อที่จะพาแม่ไปรักษา พาไปหาหมอไปตรวจดูว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งเนี่ยก็เป็นลม แล้วมีป้าห้องตรงข้ามเนี่ยลู่ชงจะชอบเอาแม่กับน้องไปฝากไว้เวลาตัวเองไปทำงานป้าคนนี้เขาก็เลยพาไปโรงพยาบาล แล้วหมอเนี่ยก็วินิจฉัยออกมาว่าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะสุดท้าย ตอนนั้นลู่ชงก็ช็อกมาก เฮ้ยนี่ ชีวิตมาถึงจุดนี้ได้ยังไง เงินเขามีเงินเท่าไหร่เขาก็ถอนออกมา เพื่อที่ว่าจะใช้รักษาแม่อย่างน้อยก็ยื้อให้เขาอยู่ได้อะไรเงี้ย แต่หมอก็แนะนำว่าคือมันเป็นระยะสุดท้ายแล้ว ถ้าผ่าตัดอะโอกาสที่จะรอดมันก็มีแค่ 70% อีก 30% นี้คืออาจจะเสียชีวิตระหว่างผ่าตัดอะไรเงี้ย ลู่ฉงก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไป สุดท้ายอะก็ยอมที่จะให้ผ่าตัดอย่างน้อยก็จะได้มีชีวิตต่อไปอีกนิดนึงก็ยังดีอะไรเงี้ย ป้าที่ห้องตรงข้ามอ่ะ ป้าที่อยู่ห้องตรงข้ามอ่ะก็มาบอกว่า คือเขาเรียกว่าอะไร คือมันจะมีประโยคที่เราอ่านแล้วเรารู้สึกแบบโคตรทัชแบบมันจริงมากอ่ะ คือเราเป็นคนที่อยู่ใช่ไหม แล้วคนที่กำลังจะไปอ่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ตัวหรอก เขาก็รู้ตัวว่าตัวเองกำลังจะไป แต่ว่าการที่จะต้องให้คนที่อยู่ข้างหลังมาเดือดร้อน เขาก็คงยอมไม่ได้เหมือนกัน นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เหมือนแบบเขาต้องไปเร็วๆ เพราะว่าไม่อยากให้ลู่ฉงอะลำบาก คือเราอ่านแล้วเราแบบ มันขนาดนั้นเลยนะทุกคน มันมีประโยคหนึ่ง เดี๋ยวเราจะแปะให้ได้อ่านแล้วกันว่ามันคือประโยคว่าอะไร คือเราจำประโยคไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นประโยคที่รู้สึกว่าเขาแต่งได้สวยมาก คนแต่งอะเก่งมาก แต่งได้สวยมาก แล้วคนแปลก็แปลเก่งมาก เพราะมันออกมาแล้วแบบ เฮ้ย มัน นอนดิ่งไปหลายคืนอะจะเราอ่านเสร็จแล้วก็ทำไมวะ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง คือมันเศร้ามาก พอหลังจากนั้นอะมันลงไปสุดเลยใช่ปะแล้วมันก็พุ่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเรื่องราวมันผ่านไปแล้วประมาณ10 ปี 10 ปีนั้นก็เกิดเรื่องราวต่างๆนานาขึ้นมากมาย เกิดขึ้นเยอะมาก แต่ว่าเขาค่อยๆเล่าเป็น flashback ไปเรื่อยๆว่าเป็นยังไงบ้าง คือน้องเนี่ยก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าจางฉือ จางฉือนี่เป็นเพื่อนตั้งแต่ที่ทำร้านอาหารด้วยกัน แล้วก็ช่วยเหลือกันมาตลอด แล้วสองคนนี้ก็อยู่ด้วยกันตลอด ก็คือเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันอะไรเงี้ย เขาก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันจนมันทั้งมีโอกาสในชีวิตนู่นนั่นนี่อะไรเข้ามาอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้เริ่มมีงานทำเริ่มมีฐานะ เริ่มไม่เชิงว่ามีฐานะแต่หมายถึงว่าเริ่มมีกินมีใช้ มีบ้านอยู่เป็นของตัวเอง เริ่มแข็งแกร่งขึ้นมาในสังคมเนี้ย คือจริงๆแล้วเขาแข็งแกร่งอยู่แล้วแหละ แต่หมายถึงว่าสังคมก็เริ่มให้อะไรเขามาบ้างแล้ว เขาก็ไม่ได้ลำบากอะไร ทำงานอยู่ในรีสอร์ท เป็นผู้จัดการดูแลรีสอร์ท แล้วก็ทำนู่นนั่นนี่ยังใช้ชีวิตปกติ แล้วก็เลี้ยงน้องสาวคนหนึ่งก็คืออันเลอร์ อันเลอร์คือเด็กที่เขาแบกไปทำงานด้วยกันตอนเด็กๆอะนะ น้องสาวเนี่ยก็เริ่มโตขึ้นมา ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประถม6แล้วมั้ง แล้วก็เริ่มรู้ความ ลู่ฉงเนี่ยเลี้ยงน้องดีมากทุกคน เลี้ยงแบบเลี้ยงอย่างดีอ่ะ แต่ก็พยายามจะสอนให้รู้ว่าชีวิตคนมันเป็นอย่างนี้นะ พี่ไม่เคยบังคับอะไรเธอเลยนะ ถ้ามีหน้าที่ตั้งใจเรียนอ่ะก็ตั้งใจเรียนเถอะ เรื่องอื่นๆอ่ะไม่ต้องมากังวล เดี๋ยวเขาจะเป็นคนจัดการเอง มันผ่านไปแล้ว10 ปีอะเนาะ พระเอกก็หายไปเลยนะ แต่จู่ๆมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาก็เลยได้บังเอิญอ่ะกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่ง พอการที่กลับมาเจอกันครั้งนั้นอ่ะ มันก็เหมือนแบบไม่เชิงว่าถ่านไฟเก่ามันร้อนหรือว่าอะไรนะคนที่ถ่านไฟเก่าร้อนมีอยู่คนเดียวก็คืออีพระเอกอีหลินจิง พอหลังจากที่มันเลิกกับน้องไปแล้วอ่ะ มันก็ไปคบหลายคนอยู่ แต่ว่ามันรู้สึกว่าไม่มีใครดีเท่าคนคนนี้ มันไม่ได้บอกว่าลู่ฉงอะดีที่สุด แต่ว่าลู่ฉงอะเป็นคนที่สลักอยู่ในใจมันมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย เรื่องนี้พระเอกก็คือขึ้นอย่างหงลงอย่างหมาที่แท้ หมาจริง หมากว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แต่ว่าด้วยหน้าที่การงานเขาอ่ะ เขาก็ยังต้องรักษาหน้าตาตัวเองอยู่ประมาณนั้น มีอยู่ช่วงหนึ่ง เขาพยายามจะนัดเจอ ลู่ฉงก็เจอยอมเจอก็เจอแต่ว่าสุดท้ายแล้วคืนนั้นนะลู่ฉงก็พูดกับพระเอกว่ารู้นะว่าหวังดีรู้นะว่าคุณน่ะทำแบบนี้เพื่ออะไรแต่ว่าเราอย่ามาเจอกันอีกเลย หลังจากนั้นมาก็หายไปเลยพระเอกก็หายไปเลยน้องก็หายไปเลยน้องไปทำงานต่างคนต่างทำงานคือเราอ่านแล้วก็แบบมันจะมีทางมาบรรจบกันปะวะแต่เราเข้าใจนะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นแล้วน้องก็ไม่ได้โกรธพระเอกที่ทิ้งไปตอนนั้นมันผ่านมาแล้ว10 ปีอะนึกออกใช่ปะใครจะไปโกรธอะไรอย่างเงี้ยก็คือผ่านไปแล้วผ่านไปเลยไม่ได้คิดไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ทีนี้พระเอกเนี่ยเหมือนเขาก็เชิงว่าอยู่ไม่ได้แล้วเขาก็เลยพยายามแบบมาอยู่ใกล้ๆนายเอกมาทำให้มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าคือระยะเวลาในการที่เขาคืนดีกันอะไม่ใช่แป๊บเดียวอะทุกคนคือมันนานมากหลายปีอะถ้าเราจำไม่ผิดแต่รู้สึกว่าพระเอกอะก็ค่อยๆเข้าหาจนมันมีอยู่ช่วงหนึ่งพระเอกก็บอกไปตรงๆเลยว่าขอจีบคืนแบบอยากกลับมาคืนดีด้วยอะไรเงี้ยแต่น้องอะก็บล็อกไปบล็อกเบอร์ไปเลยไม่คุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ตอนแรกมันก็เป็นจุดพีคของนายเอกแล้วใช่ปะคราวนี้มันกลายมาเป็นจุดพีคของพระเอกบ้างเพราะว่าพระเอกเราก็มีเรื่องราวเหมือนกันพอมันมีจุดพีคจุดหนึ่งที่ทำให้เขาอะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆทนุถนอมกันไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยก็คบกันแต่ทีนี้ทั้งเรื่องเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คู่นี้คู่เดียวนะคนมันมีคู่อื่นด้วยมันมีคู่ของน้องชายพระเอกก็คือหลินชวนไปที่เราเล่าให้ฟังตอนแรกนะคะคู่นี้ก็สนุกดีเหมือนกันแล้วก็มีประเด็นหลายประเด็นให้เราอ่านแล้วก็ประเด็นที่เราร้องไห้หนักที่สุดก็คือเราชอบฉากที่คุณป้าที่เคยดูแลแม่ของลู่ฉงเนี่ยเขาแก่แล้วเนาะแล้วตอนแรกอะลู่ฉงจะรับไปอยู่ด้วยกันแต่ว่าด้วยความที่เขาแก่แล้วก็เป็นต้อกระจกเนี่ยก็เลยทำให้เขาตาบอดเขาบอกว่าเขาไม่อยากสร้างความลำบากให้ลู่ฉงขอไปอยู่บ้านพักคนชราก็แล้วกันอะไรเงี้ยลู่ฉงก็เลยโอเคถ้าอยากไปอยู่ที่นั่นก็ได้เดี๋ยวเขาช่วยดูแลนู่นนั่นนี่ให้อะไรเงี้ยคุณป้าคนนี้ก็เลยไปอยู่บ้านพักคนชราจนมาวันหนึ่งลู่ฉงก็ไปเยี่ยมไปหาตอนปีใหม่ตรุษจีนอะไรปกติทีนี้ก็เลยเขาบอกว่าเขาอยากถ่ายรูปพาไปถ่ายรูปหน่อยได้ไหมลู่ฉงก็เลยเอะใจนิดนึงว่าทำไมถึงอยากจะถ่ายรูปล่ะเราเพิ่งถ่ายกันไปเองแต่ก็อยู่ๆด้วยความที่แบบเห็นสีหน้าเห็นแววตาอะไรเงี้ยเขาก็เลยเข้าใจว่าอ๋อโอเคว่าอยากจะถ่ายรูปอะไรทีนี้หลินชวนไปเนี่ยเขาเป็นช่างภาพแต่เป็นคนที่ชอบถ่ายภาพวิวภาพแบบภูเขาภาพอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบถ่ายภาพคนเขาก็เลยไม่ได้สนใจที่จะถ่ายภาพคนแต่ว่าลู่ฉงเนี่ยชวนมาว่าช่วยมาถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมเขาก็เลยโอเคยอมไปถ่ายด้วยกันพอไปถ่ายเสร็จปุ๊บก็มีคุณยายคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านพักคนชราเนี่ยก็มาด้อมๆมองๆดูแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะถ่ายรูปด้วยหลินชวนไปก็เลยถ่ายรูปให้ตอนแรกอ่ะเขาก็เหมือนแบบไม่ชอบถ่ายรูปคนอ่ะเขาก็เลยพยายามที่จะบอกปัดๆไปว่างั้นถ่ายให้สักใบสองใบแล้วก็แค่นั้นไปแล้วก็จบกันไปตอนที่คุณยายคนนั้นเห็นรูปถ่ายตัวเองแล้วก็ยิ้มแล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าตอนที่ฉันตายเนี่ยช่วยเอารูปนี้ไปตั้งไว้หน้าศพฉันด้วยนะแล้วจู่ๆมันก็เป็นจุดที่แบบสะเทือนใจแล้วมากคือสั่นประสาทสุดๆไปเลยคือเราอ่านแล้วก็แบบ ร้องไห้ออกมาเพราะเรารู้สึกว่าการถ่ายรูปอะมันไม่ได้เป็นการแค่แบบสต็อปเวลาช่วงเวลาหนึ่งอะเนาะแต่มันอาจจะเป็นแบบ เราจะร้อง <laughs> ไปอ่านแล้วทุกคน emo มากเรื่องนี้ คือเราอ่านแล้วเราก็แบบ มันดีมาก ไปอ่านเอาเป็นว่าเราขอเดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ดีกว่า เอาเป็นว่าเราขอฝากเรื่องแสงตะวันในฟ้าสีเทาด้วยนะคะ คลิปนี้เนี่ยอาจจะพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์รบกวนก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ แต่ว่าเรื่องนี้ดีมากทุกคนเราอ่านแล้วเราร้องไห้เนี่ยแค่คิดน้ำตาก็รื้นขึ้นมาเลย คือมันแบบ มันเศร้าจริงๆอ่ะทุกคน ถ้าใครชอบแนวชีวิตนะคะ แนวเศร้าๆ แนวดราม่าชีวิต แต่ว่าไม่ได้ดราม่ามาก แต่อ่านแล้วมันสะท้อนจิตสะท้อนใจเหลือเกิน ก็ลองไปอ่านเรื่องนี้ได้นะคะ แสงตะวันในฟ้าสีเทา เราจะบอกว่าสุดยอดมากจริงๆ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ย เราจะขึ้นรูปที่เราถ่ายเอาไว้ ขออนุญาตเอเวอร์ไวด้วยขอโปรโมทแล้วกัน ขอขึ้นรูปที่เราถ่ายเอาไว้เป็นประโยคที่เราชอบมาก ทุกคนลองอ่านดูนะคะ แล้วก็ลองตัดสินใจดูว่าเรื่องนี้เนี่ยคนจะหยิบขึ้นมาอ่านกันดีหรือเปล่านะคะเราขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ รู้สึกว่าพูดมายาวมาก ไม่รู้จะตัดยังไงเหมือนกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ รวมถึงสมัครสมาชิกสนับสนุนช่องอวยนิยายว๊ายกันได้นะคะ โอเค ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย